สวัสดีค่ะ สวนมารีค่ะ วันนี้มารีพามาชม กล้วยเสือพราน วันนี้วันนี้ขอขอขอทำชมแต่เสือพรานอย่างเดียวกล้วยเสือพรานอย่างเดียวเนาะ แต่ทีนี้ถ้าว่าเห็นเห็นว่าเสือพรานก็นั่นแหละอย่างที่มารีเคยแจ้งไปว่าเสือพรานร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เรื่องเรื่องสายพันธุ์อะไรมารีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ทีนี้วันนี้ว่าคือ มาชมความสวยของเขาตอนนี้คือมารีไม่ค่อยได้แยกนะคะ ไม่ไม่ได้ค่อยได้แยกลูกออกแล้วนะคะเพราะว่ามารีจะทำเป็นกอไว้สวยๆนะคะคือวันนี้อยากให้ชมความงามความสวยของเขานะคะหลักร้อยนะคะถามเข้ามาได้นะคะจ้ะหลักร้อยสวยมากนะคะสวยลายเขาลายเขาสวยนะคะ ลายเขาสวยนี่ขนาดหนอนกินนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเราปลูกไว้โชว์ไว้สวยนะ ปลูกไว้โชว์ไว้สวยนะคะจ้ะ กล้วยเสือพรานนะคะ ลายเขาสวยด่างสวยมาก นะคะ ถ้าเป็นเลสเห็นแต่เห็นแต่พี่ๆเคยเข้าไปส่องดูของพี่ๆเขาว่าถ้าเป็นเลสอ่ะมันจะตรงเนี้ยจะด่างจะด่างจะจะแดงจะแดงติดกันนะคะตรงตรงร่องใบเนี้ยจะต่างกันแค่ตรงเนี้ยค่ะเลสฮาวายกับเสือพรานนะคะตรงอื่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรมากเพราะว่าที่สวนโน้นมีนะคะมารีซื้อมาเปรียบเทียบกันแล้วแล้วคอตรงเนี้ยจะจะสั้นนะคะเขาบอกว่างั้นนะแต่ก็สั้นจริงๆแหละค่ะเพราะว่ามารีซื้อมาแล้วอยู่ที่อยู่ที่สวนโน้นนะคะสวนที่มีบอนสีนะคะ ค่ะ แต่ความสวยของใบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ความสวยของใบจะไม่แตกต่างนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะสวยมาก ท่านท่านไหนเห็นบอนยักษ์หรือยัง บอนยักษ์ที่สวนนี้นะคะที่เรามาปลูกไว้บอนยักษ์บอนกระดาษยักษ์ยักษ์เขียวนะคะ ค่ะ ลองลองเจ้ายักษ์เลยที่สวนนะคะ อันที่สวนที่สวนโน้นค่ะที่สวนที่มีบอนสีที่มีบอนอะโลคาเซียนะคะแต่ที่นี่ก็เริ่มเริ่มเอามาปลูกไว้แล้วค่ะนะคะว่าอนาคตข้างหน้าเราต้องย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะที่สวนนี้นะคะ อนาคตข้างหน้านะคะเดี๋ยวจะมาเลยจะพามา อันนี้คอกโคไดนะคะคอกโคไดคอกโคไดกันหน่อละ สองร้อยห้าสิบนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากสวนโน้นสวนโน้นฟอร์มไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าสวนโน้นมันจะโดนโดนอากาศ โดนอากาศแบบว่า ร่มไปหน่อยนึงก็เลยฟอร์มนี้จะไม่ได้นะคะคอกโคไดนะคะ ที่สวนนี้คือน้องเอามาลงแล้วก็ ฟอร์มได้และสวยมากนะคะ นะคะ นะคะ ไม่รวมส่งนะคะจ้ะ ฟอร์มจะได้ฟอร์มจะได้กว่าที่สวนที่สวนโน้นจะยาวปรี๊ดเลยแล้วก็ใหญ่นะคะ ค่ะ คอกโคไดนะคะแจ้งราคาไปแล้วเนาะนี่นี่ลูกเสือพรานนะคะ ถ้าถ้าท่านท่านไหนสนใจก็ถามมาได้นะคะแต่ทีนี้ว่า เราก็จะเขย่าดินออกนะคะถ้าถ้าส่งนะคะเขย่าดินออกแล้วห่อตุ้มนะคะห่อตุ้มลงกล่องไปเลยนะคะเพราะเพราะว่าเราส่งไปเคสหนึ่งแล้วนะคะที่เมืองเลยนะคะก็โอเคนะคะไม่ไม่ไม่สะดุดไม่อะไรนะคะเพราะว่าที่ไม่สะดุดเพราะว่าเราชำไว้ติดแล้วนะคะจ้ะ มารีไม่มีปลายทางมารีอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ อยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ ไม่มีปลายทางดู Black Magic นะคะ Black Magic ความใหญ่อลังของเขาเนาะแค่ปลูก Black Magic ได้ได้อย่างเงี้ยก็โอแล้วนะคะสวย นะคะใส่กระถางแบบนี้ดินอันนี้ระบบดิน นะคะไม่ใช่ปลูกระบบน้ำนะคะนี่ของน้องเขาเขาปลูกที่นี่ก็คือประมาณนี้แหละค่ะคอกโคไดนะคะ คอกโคไดนะคะฟอร์มจะได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะแดดร้อยทั้งวันนะคะ แดดร้อยทั้งวันถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะปัญหาของคือพี่น้องปลูกบอนอย่างนี้คือไวรัสชนิดหนึ่งนะคะไวรัส ปีกนก ไวรัสขนนกอะไรเงี้ยถ้าอย่างนี้นะคะต้องรีบกำจัดนะคะ เอามีดตัดตัดเสร็จแล้วมีดต้องเช็ดแอลกอฮอล์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตัดต้นอื่นนะคะมีดตัดก้านใบทิ้งเลยแล้วก็ก้านใบที่เหลือเราก็ต้องเช็ดออกให้เกลี้ยงนะคะด้วยแอลกอฮอล์ถ้างั้นเขาจะกระจายนะคะ กระจายสายพันธุ์นะคะ กระจายสายพันธุ์ของเขาไปบางไปไปทำให้ใบไม้เราไม่สวยเขาจะเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง ตามที่วงการบอนเข้ามาลองเข้าไปศึกศึกษาดูใน Google ดูอีกทีนึงนะคะจ้ะ อ่าวันนี้ยาวเลย <laughs> อันนี้ Black Magic นะคะ เจ็ดต้นร้อยห้าสิบไม่รวมส่ง อุ้ยรวมส่งสิ เออเดี๋ยวพี่น้องหลังๆมาโดนด่าอีกมารีอืม พูดไปทั่วเลยนะคะ เลมอนมีแล้วนะคะเลมอนนะคะสามต้นร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะเราตัดใบเราค่าไซส์นะคะจะจะมาคัดเลือกไซส์ไม่ได้นะคะเราค้าไซส์ให้นะคะจ้า นะคะ เอ่ออันนี้ที่สวนนี้นะคะสวนนี้ก็คืออีกสวนหนึ่ง นะคะก็อันนี้ Red Eye Jeko นะคะยังยังเพิ่งเอามาลงเบเบาแบเบาอยู่ นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมบอนกระดาษยักษ์ กระดาษดำยักษ์นะคะ คลิปวิดีโอจะยาวไป เนี่ย อันนี้เขียวนะคะอันนี้สบู่เลือดนะคะสบู่เลือดนะคะ อันนี้น้องเขาลงไว้ เริ่มลงลงไว้นะคะ อันนี้ก็ ห่อเงินห่อทองหรือกวักกอบทรัพย์หรือเศียรนาคราชนะคะ โซนโซนนี้ว่านของมารีนะคะ ว่าน ว่านประเภทว่านเหมือนว่านเหมือนว่าน เหมือนว่านสีทิศนะคะแต่เป็นมหาบัวขาวนะคะ ฟ้าบนะคะ อย่าบอนดำยักษ์ ค่ะ บอนดำยักษ์วันนี้มารีขอจบคลิปแค่เจ้าบอนดำยักษ์นะคะนะคะ ท่านไหนยังไม่มีปลูกหามาปลูกได้นะคะถามเข้ามาได้อันนี้หน่อนี้ก็อยู่ที่นะคะ สามร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะคะ นะคะสามร้อยห้าสิบตัดสดนะคะ แต่ถ้าชำชำน่าจะมีอยู่นะเดี๋ยวถามน้องให้ก็ถามเข้ามาได้เดี๋ยวมาเบอร์โทรมารีจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะคะใต้โพสต์นะคะนะคะโทรมาได้ add ไลน์มาได้นะคะ add ไลน์มาถามได้นะคะ แต่ถ้าเราไปถามกันใน YouTube นี่ก็คือมันจะไม่ได้เห็นภาพเห็นอะไรเราจะคุยกันไม่ค่อยได้นะคะ จ้ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ที่สระแก้วอากาศร่มรื่นเย็นสบาย ฝนปรอยๆนะคะจ้ะ สวัสดีค่ะมะม่วงเบายังมีอยู่นะมะม่วงเบา นะคะมะม่วงเบา ดกมาก นะคะก็ได้ออเดอร์มาเรื่อยๆนะคะของจากพี่น้องนะคะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนมาที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย